สุนารีเปิดใจทั้งน้ำตา สูญเสียคุณแม่จะกลับมาอยู่บ้านอย่างที่ขอ เพิ่งรู้มีคนรักมากขนาดนี้ จากกรณีสุรนารีราชสีมา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง โพสต์ข่าวการเสียชีวิตของแม่ยม สอนนา อายุ 97 ปี หลังจากก่อนหน้านี้เพิ่งประกาศขายบ้านสองหลังที่จังหวัดนนทบุรี เพื่อเตรียมกลับไปดูแลแม่ที่กำลังป่วยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดวันที่ 10 กรกฎาคม 67 สุนารีราชสีมาได้ออกมาเปิดใจถึงแม่ว่า ครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียครั้งที่ 2 หลังจากเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 62 ก็เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป ซึ่งทั้งสองเสียภายในเดือนเดียวกันแต่คนละปี โดยในช่วง 2 เดือนก่อนคุณแม่จะเสียชีวิตนั้น ได้ทิ้งทุกอย่างเพื่อกลับมาอยู่กับคุณแม่เพราะอยากดูแลให้มากที่สุด ระหว่างนั้นคุณแม่ได้บอกกับตนว่าอยากให้กลับมาอยู่บ้าน ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่เคยบอกเอาไว้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่ง แต่อยากให้เป็นคนดี ซึ่งทั้งสองคนนั้นมีความภูมิใจในตัวของตนเป็นอย่างมาก หลังจากนี้ไปคงจะต้องทำใจยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าคุณแม่นั้นได้จากไปแล้ว มันเป็นสัจธรรมที่ต้องพบเจอ แต่ตัวเราเองนั้นต้องอยู่ต่อและทำแต่สิ่งที่ดีอย่างที่พ่อแม่อยากให้เป็น ซึ่งตนอยากบอกกับแม่ว่า จากนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะหนูจะกลับมาอยู่ที่บ้านอย่างที่แม่ขอ สุนารีกล่าวต่อว่า ในช่วงที่แม่ป่วยจนกระทั่งเสียชีวิต ทำให้ตนรู้สึกว่ามีคนที่รักเรามากขนาดนี้ ซึ่งมีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน มีทั้งคนที่โอนเงินมาเพื่อจะร่วมทำบุญ รวมไปถึงอยากจะบวชให้แม่ ตนอยากขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจ ให้กับตนตั้งแต่แม่ยังไม่ป่วย จนกระทั่งแม่นั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และขอให้ทุกคนมีความสุข และสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้กำลังใจและผลบุญต่างๆนั้นย้อนกลับไปหาทุกคน สุดท้ายอยากบอกทุกคนว่า ในขณะที่มีเวลาอยากให้ทุกคนนั้นดูแลพ่อแม่ให้เต็มที่ อย่าให้เหมือนกับตน เพราะรู้สึกว่าคิดได้เหมือนจะสายจนเกินไป ควรจะคิดได้ตั้งนานแล้ว ซึ่งไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้ว เชื่อว่าคุณสุนารีทำดีที่สุดแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณแม่พักผ่อนสบายไม่เจ็บไม่ป่วยอีกแล้วค่ะ และทางเราขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ